โอ้ยมาความฝนเนาะ
ประมาณนั้นบ่ได้แล้ว
เออแดดเริ่มมา
อันนี้ลงอันนี้ลงสองบ่
ลงสอง
สองทอเนาะ บ่ให้มาซึมเลยบ่เดี๋ยวนี้ นี่จังได <laughs>
นี่มัน
ให้ซึมมาข้างบ่
ให้มันขึ้นกลาง
โอ้ให้ซึมกลาง
กลางบ่ได้เท่
โอ้ เออ
อันนี้เอาไปใส่บ่อน้ำ
อ๋อ
ได้อะไรบ้าง
จงไว้ในได้อีกบ่อหนึ่งนะยังไม่ลง
อ้อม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 ท่านไหนได้แบบ
อืม
อ้อมมองน้ำจะลง
ไม่เกี่ยว
ใส่มองน้ำจะลงมาน่ะ ไปเลย
โอ้เล่นเกมไปตลอดเวลาเลยวะ อ่ะโอเคผมสวัสดีพ่อพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับผมกับร้านศิริพงษ์เสาปูนของเรานะครับผมสาขาสองนะครับ อ่ามื้อนี้ครับผมมื้อนี้สิพาทุกท่านนะไปทำการส่งท่อฮะท่อท่อส้วมนะที่มีขนาด หนึ่งเมตรคูณห้าสิบเซนนะพี่น้องนะแล้วก็เพิ่นก็สร้างพิเศษก็คือเจาะรู เจาะรูไว้ให้ลูกค้าครับผมลูกค้าเพิ่นสิ ไอ เอาไปลงแล้วก็เฮ็ดท่อต่อระบาย ท่อให้พวกน้ำมันซึมออกนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงใกล้จะถึงหน้างานแล้วครับผมฝนตกครับตอนนี้นะบรรยากาศ นะครับอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเฮานะครับผม ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ล่องมรสุมพาดผ่านนะครับวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะตอนนี้ก็ มา โอ้มันอย่างน้อยจะเพิ่งขามเด้อผู้ใดก็ได้ <laughs> มาส่งท่อครับผมภารกิจมื้อนี้ครับนัดลูกค้าเลยเด็กก็สิว่าเลย ลูกค้านัดแมคโครครับนัดแมคโครเขาลูกค้าเพิ่นนัดแมคโครเขาก็เลยต้อง ทำการเอาท่อไปส่งครับฝนตกก็ต้องได้ไปครับผมเพราะว่าเพิ่นนัดแมคโครเขาแล้วเนาะแมคโครเพิ่นก็มาแล้ว นะครับผมก็ เอาไปลงหน้างานพร้อมกันนะครับได้เบิ่งหน้างานพร้อมกันครับตอนนี้กำลังสิฮอดแล้วครับผม อ่ะโอเค เรียบร้อยดีเลย ฟรีเลยแบ็ค ต้องได้รองทราย โอ้ยฟรีเข้ามาเลย เข้ามาสองรอบกับฟรีสองรอบ ไอ้เนี่ยมีกล่องทรายเอายายไปน้ำมีเนอะนี่ นี่มันยายเข้าไปเดี๋ยวพาไปเบิ้ง มองลงกัน โอ้ยมาความฝนเนาะ
ประมาณนั้นบ่ได้แล้ว
เออแดดเริ่มมา
อันนี้ลงอันนี้ลงสองบ่
ลงสอง
สองท่อเนาะ สองท่อ เอาเสียเทียลีนก่อนตี
เทเทเทตรงขอบ
ที่กองกองกองยังไงมันที่ให้เป็นกลมๆตรงกลาง
ก็คือบ่อท่อลงก่อนโลดสนะท่อลงแล้วก็เทออบโอบนอกเลย มาพี่น้อง เดินทางเข้าไปครับบัดนี้ ไปเลยพุ่งไปไป โอ้ยบ่บิด
สไลด์ สไลด์สไลด์
ฟรีแลดอีกแล้ว หน้าฝน <laughs> หน้าฝนก็แบบนี้แหละแม่เอ้ย ทางฝนก็ ลงแล้ว โยกหลายบ่ได้ค่อยห้องไปเอา กันละกันละ เอามาจนได้ครับผม ก็ เดี๋ยวจะเอาท่อลงไปวัดก่อนฮะระยะระดับก่อนนะ อ่ะ ตอนแรกแล้วครับผมลงไปแล้ว พอดีป่ะ
ได้มากแล้ว
ห้องอิดป่ะ เอายัง
ไม่ว่าเช็คไปรับ
โอ้
เพราะว่าเช็คไปรับ อยู่ห้องที่บน มาก็ได้ไหม
ไม่วัดระดับอีก โอ้เดเนาะขี้ตม <laughs> โอ้อัดทางในพร้อม บ่ให้มาซึมเลยบ่เดี๋ยวนี้ หรือจังได <laughs>
เอ๊ะมันสั่งอยู่
ให้ซึมมาข้างบ่
ให้มันขึ้นกลาง
โอ้ให้ซึมกลาง
กลางบ่ได้เท่
โอ้ เงยสิอัดบ่ให้มันซึมแล้วซะดอกโอ้
ร้อย
โอ้ไม่วัดระยะคือได้การนะวะ
เดี๋ยวนี้บอก อ่า เดี๋ยวนี้ ว่าเอายังจะกันไหนมันมันได้เลยเป็นระดับน่ะ เป็นระดับบอก ครับเซนเซอร์ครับตัวนี้ ตัวนี้สูงกว่า สองเส้น สูงหรือต่ำ อันนี้ลองเราพอดีอยู่ตรงนี้
คือคือปรากฏกลางโลดบ่ได้บ่บ่ได้เนาะ
คือผมหักกลาง ภาคกลางเขาจะหาไปอ่ะ
บ่
ลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งขยับขยับเบิ่ง
ไม่ติดเป็ดเนาะ
บ่
อ้าวสัมภาระ
เอาโอ้
ก็ลงป่ะ
เนี่ยมัน
ลงป่ะ ดันไปข้างหน้าถอยหลังข้างหน้าถอยหลัง ไปได้
ไม่ไม่ค่อยครับ
ไม่ออนป่ะ
ต้องเป็นมุมเหมือนเลย
ฮะ
ว่า
ไปได้ ได้ป่ะ ซองมึงดูหันระดับ คือป่ะ โอ้ไม่ยังเราบัดเดี๋ยวเนาะ โอ้ สอบไปจักบาทละสองร้อยวะ
ดังไว้ท่านเลย
ฮะ
ชอบคุณภาพ ธรรมดา
เอาคือบ่อันเอา เอาอันนั้นลงเอาอันทอเอาท่อ เอาท่อตีออกซะก่อนบ่ได้บ่
ว่า
สิ
นั่นนั่นนะครับบอกคุณบอก
อันมันเหม็น รับกิน
ไม่ไม่บก
ไม่กระบอก โอ้ โอ้ทาน ปาโถ มันบ่เป็นพัน บ่เป็นพันหนูบ่
ลุมละสาม
ฮะ
สองพัน
สองพัน
อันละสองร้อย
เอาเขาในบ่เรื่องนอก
รอบนอกครับกันกิน
รอบนอกอืม
อีกขั้นหนึ่ง
การกิน
อ้อมเลยนะอ้อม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 เหรอ แป๊บนึงอะผม
ปาโถลงทุนเถอะวะ
กันกัน นั่นเนี่ยกินได้
เบิด ค่าทานสองพันมาซั่น ค่าทาน <laughs> เบิดค่าทานสองพัน ลงนี่ สิบกระสอบ อ่าขนาดปลดลง ทางนี้ใช้ท่อทา น้อยโพดติว่ามันสี่นิ้วสี่นิ้วกว่าได้เห็นมาก็ได้ แสดงว่ามันแสดงว่ารุ่นหนาตัวเนาะ
มันหดมันหด
<laughs> แสดงว่ารุ่นหนา
โอเค
อืม
เลยเลย
อืมไงกบเลยเลยโอ้ทาน
อ้อมไปเลย
เหลือจักสอบแล้ว
อันนี้เอาไปใส่บ่อน้ำ
อ๋อ
สองอัน ได้อะไรบ้าง
จงไว้ในได้อีกบอลหนึ่งนะยังไม่ลง
ลงอ่ะ อ้อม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 ท่านไหนก็ได้แบบนี้
<laughs> อืม
อ้อมมองน้ำจะลง
ไงเกี่ยว
ได้มองน้ำจะลงมาน่ะ ไปเลย ตอนนี้เงยเงยหน้ามาลงได้เลยเออเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะตมอยู่ เออเออเหยียบลงมา
เหยียบเลย เหม็นอยู่แล้ว
เกมครับผม เกมดิ้นไม่ได้ใส่กำแพง คล้องสลิงแล้ว เอ้ย สลิงเหลืองโอสโลสมมาแล้ว วินสมมาแล้วครับผมเอาเดี๋ยวได้เกาะ ดึงนะครับ นะออกไปได้ด้วยดี ครับเหลืออีกหลุมหนึงเนาะ เดี๋ยวมาขุดอีกหลุมหนึง อยู่แถวนี้แหละ อ่ะหลุมสุดท้ายครับผมหลุมนั่นเนาะหลุมนี้ก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะตัวนี้ก็ใส่โอ้รูหูนะรุดได้นี่ รุดไปยัง ตัวนี้ใส่ท่อเพื่อให้น้ำมันระบายนะพวกน้ำปฏิกรณ์สิ่งปฏิกูล ทั้งหลายครับให้มันระบายซึมออกนะครับ แต่บ่รู้ว่าซึมออกหรือสิซึมเข้าเด้อ <laughs> โหหลายเหลือเกิน <laughs> เอาไปที่สองบ่อครับบ่อนี้ก็จะเชื่อมหากันอยู่เนาะแล้วก็บ่อนั้นก็เป็นอีกต่างหากเนาะบ่เชื่อมเนาะครับเนาะ ท่อนะครับที่เอามาลงก็ขนาดหนึ่งเมตรนะครับผมหนึ่งเมตรคูณห้าสิบเซนเนาะ อ๋อรอบใบกับแดดแล้วครับผมคือสิบ่มีฝนหรอกมั้งเนาะ โหดินแห้งกุนๆอยู่ป่ะนะ ก็เลยลอง อันนั้นเบิ่งให้ขุดเบิ่งก่อนเพราะว่ารถก็สิยื้อเข้ามาหม้องมุมนั่นแหละยื้อเข้ามาเอาบ่ต้องเข้ามาใกล้อีกนะครับผม โอ้ยัง ดินดินดินชั้นที่สองดินชั้นที่สองยังว่าแม่นปูน รุ่นอยู่ได้ว่าสิถึกปูนหรือบ่ถึก <laughs> รุ่นพันรุ่นเลขเนาะ <laughs> ถ้าถึกปูนแล้วจบข่าว โอ้ได้ได้ได้
ฮะ ผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน
เลยลองเลย
แต่ก่อนหลุมหลุมนี่ขุดลงซ้ำนี่เห็นแล้วมั้
เจอแล้วกันซ้ำนี่
อ๋อ ตอนนี้ผ่าน เฮ้ยแมนบอ
แม่นบ่ล่ะ
แมนบอล่ะ <laughs> แมนบอ
คือดังกึดๆแล้ว
รุ่นพันรุ่นเลขเลย หินแห่หินแห่ ยังเบิ่งกันหน้ามันแมนบอ โอเคผ่านผ่าน เป็นดินชั้นสองแล้ว ผ่าน
เสียแก้เขาไปวะยังยังอยู่บ่เขาทางฝั่งนี้
มาอีกแล้วผู้รับเหมารายใหญ่ <laughs> ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้วเตรียมโตเลยนะ โอ้ยเต็มอัญญะเลยเลยเนี่ย เอาบัตรเบิ่งดูฮะ เปิดเครื่องเลยบัดนี้ ใช่ล่ะขีด โอ้โหเด้
ยังอยู่
ห้าเซน
ผมต้องทำนี่
อืมเอาอย่า เดี๋ยวเด้อ ผู้รับเหมามาเด้อเด้อ <laughs> ผู้รับเหมารายใหญ่กำลังจะมาเด้อ <laughs> หาแนวมาปกไว้เด้อ <laughs> อ่าครับผมท่อแรกครับผม ของบอนี่เดี๋ยวสิอ้อมบอกทางพุ่นละหมองเก่า บ่เห็น
รถรถได้ละวันนี่
ได้บ่ จับระดับก่อน
เจ๊
อ่ะสุดท้ายครับผม แล้วบ่ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม บ้านนี้ก็จะถอยออกมาน่าจะบ่มีปัญหานะตรงนี้นะ น่าจะบ่มีปัญหาน่าจะออกได้นะน่าจะบ่ได้ใส่ไมโครเนาะเอาเนาะ อ่ะเดี๋ยวถอยมาก่อนครับ เดี๋ยว <laughs> เกือบออกว่าได้ มันเป๋ มันเป๋แล้วมันเอียงลงข้างนี่เนาะ แสดงว่าทางนี้รถบ่เคยเหยียบบ่เคยแล่น รถบ่เคยเหยียบบ่เคยแล่น ตัวนี้รถแน่นอยู่นี่เฮ้ยเกือบบอกว่าได้ อ่ะโอเคจบภารกิจครับวันนี้ครับผม อ่ะ โอเคครับผมรับเงินมาเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมตัวไปครับเอาบังแม็กมึง เอาเลยบอกมึงเนี่ยโอ้ โอ้หมอนี่ รสชาติเป็นยังไง จืด จืดวะ ลูกค้าครับผมเพิ่นให้อันเบียร์ เอามึงเก่งของกูละบัน เบียร์อันเวียดนามมั้งเป็นเบียร์เวียดนามครับผมมาให้ ลองรับประทาน ไหนเบิ่งด้วยมึงสลัดดู
โบน้ำเปล่าขึ้นมาเนาะ น้ำ
มึงดู
ซับดิ
โอ้เฮียเบิดโอ้ยนี่ไม่รู้ว่าเบียร์หยังเนาะ ปองคือเบียร์สร้างอะแต่ว่าเป็น เป็นภาษาเวียดนาม ภาษาเวียดนามนะอ่ะโอเค การคลิปนี้ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ